ขุนแผนฟันม่านเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ฉากแรกจะให้ท่านได้พบกับนางพิมพ์ ซึ่งมารอคอยคนรักครับคือขุนแผนไปรบ ขุนแผนก็ไม่กลับสักทีครับเฝ้าแต่รอรอรอเมื่อไหร่เนาะขุนแผนจะเดินทางกลับมา เป็นอะไรจ๊ะเนี่ย
เป็นหวัดจ้ะ
ไม่ใช่หมายถึงแสดงเป็นตัวอะไร
อ๋อเป็นแม่พิมพ์
อ๋อมานั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งรอพอแผนที่ไปทำบอกว่าจะกลับ มาไวไวนางวันทองผ่องโสภานึกถึงผัวขึ้นมาร้องไห้
ชา ชาชาชาน้อยแม่
ไม่เคยจากกันมาก่อนจะหลับจะนอนพ่อก็เอาใจ ต้องอยู่คนเดียวนะให้แสนกลัวนางคิดถึงผัวร้องไห้
ชา ชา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 น้อยแม่
ก่อนอยู่ด้วยกันเคยเล่นซ่อนแอบเคยเล่นวัดแอปแล้วก็ส่งไลน์ต้องอยู่คนเดียวนะให้แสนกลัว
นางคิดถึงผัวร้องไห้โอ้ย
นางคิดถึงผัวร้องไห้
แม่พิมพ์จะร้องไห้อะไรหนักหนาเนี่ยเจรจาได้แล้วจ้า
ก็ฉันคิดถึงพี่แผนนี่นาดูสิไปรบทัพจับศึกตั้งนานป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
ในเวลาเดียวกันนั่นเองขุนช้างก็เดินทางมาหาแม่พิมพ์
อ้ายสวัสดี อ้ายสวัสดี คุณช้างจะคุณช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาไอ้เป็นยาวยาวเรียกว่าทองไอ้ที่ปองปองเรียกว่าพุงที่อยู่ในถุงเขาเรียกเทป
น้ำจ้า
ขอบใจ
กระโถนจ้า
ตุ๋ย เราเนี้ยเป็นคนรวยที่สุดในสุพรรณแล้วเรียกง่ายๆว่ารวยเวอร์
น้ำจ้า กระโถนจ้า
ตุ๋ย อะไรมากันเยอะเลยนะ
กระโถนจ้า น้ำจ้า
ทุย ส่องไปดูตามาตาเรือ เข้าไปเลย เอ๊ะวันนี้เราจะมาหาแม่พิมพ์ จะมาออกอุบายจะบอกว่าขุนแผนตายมากี่วันกี่วันก็ไม่เคยรับรักเราวันนี้ต้องรักเราเด้ไม่รู้อยู่หรือเปล่า อ้าว
จ้า
อ๋อ
ขอบใจ
สวัสดี
โอ้ย นี่นี่นี่คุยกันรู้เรื่องแล้วเหรอเนี่ย มาคุยกันก่อน
ยังไม่ได้คุยเหรอ
เออ
ไอ้ที่อยู่ในคนน่ะมีบ้านไหม
ในบ้านมีคนอยู่ไหม
เออแล้วที่ฉันมาน่ะมีธุระอะไรเหรอ
จะไปรู้เลยเหรอ
ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปเถอะ
เชิญเลย
ขอบใจจ้า
โอ้ย นี่จะได้คุยกันไหมเนี่ยไปไปลุกไปเปิดประตูให้เขาเลยไปไปเลย
ไม่เห็นมีใครเลย
เดี๋ยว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  สาบานปะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาพี่ช้างเหรอเข้ามาสิ
วันนี้แหละ เจ็บคอ วันนี้เลยเราจะเอาหลอกว่าขุนแผนตายจะได้เป็นเมียเรา แม่พิมพ์จ๋า
อะไรพี่ช้าง
คุณแผน
พี่แผนทำไม
คุณแผน
พี่แผนทำไม
คุณแผนล่ะ คุณแผนตายแล้ว แม่พิมพ์จ๋า
ไป ทางนี้
นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หลอกแม่พิมพ์นะจ๊ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
จริงๆนะ ช้างมีหลักฐานนะ
หลักฐานอะไร
นี่ไงกระดูกขุนแผน
ไหนอะ
ตั้งใจดู นี่
โอ้
โอ้พี่แผน นางเห็นกระดูกไหลนึกกลัว
นางคิดถึงผัวร้องไห้โอ้ย ไม่ต้องร้องแล้วเจรจาเลย
เอากระดูกมาเก็บก่อนเดี๋ยวมดขึ้น
โอ้พี่แผน
เชื่อช้างหรือยังละจ๊ะ
นี่
ช้างพูดจริงนะแต่งงานกับช้างนะ
จะบ้าเหรอพี่ช้างผัวฉันเพิ่งตายจะได้แต่งงานใหม่ได้ไง
แต่งเถอะนะ แต่งกับช้างเถอะนะ
เหตุใดจักไม่ยอมแต่ง แม่นายรักคุณพี่ออกปานชนี้
ออกคุณท่านกับแม่นายรักกันปานจะกลืนกินอีกเจ้าคะ
รักกันแต่ไม่ยอมตกแต่งกัน เป็นไฉนหรือเจ้าคะ
นี่รู้เรื่องกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะมีเรือนอีกไม่นาน เหตุใดจึงหัวเราะหัวใคร่เสียงดังไปถึงคุ้งน้ำข้างโน้นกระมัง
จริงเหรอคะคุณป้า พี่ผินพี่แย้มนี่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหัวเราะเสียงดังไม่งามเลยนะ
ดูทีหรือซัดทอดนางเบาสองคน มันหรือจะกล้า ถ้านายไม่นำก่อน
เออเอาไอ้หนูมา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 เออมามาไหนไหนไอ้แผนมันก็ตายไปแล้วไอ้ทางมันก็เลยไอ้เด็กๆกันมาเลยกันมันสร้างเรือนหอแต่งแต่งกันเลยแม่ขึงแม่ครัวมาช่วยกันนั่นนะมาช่วยกันทำกับข้าวเออเอาละเอาละ เอางี้เข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเลยไปไปเออแต่งงานกันเลยเข้าหอกันเลยโอ้ย
แม่พิมพ์จ๋าถ้าพี่ช้างทำอะไรแรงไปอย่าถือนะ โอ้แม่พิมพ์โอ้ยโอ้ยช้างเจ็บโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตีพิมพ์ทำไมอ่ะ
พิมพ์เหยียบตีน
ก็ขอโทษจ้า
โอ้ ยโอ้ยช้างไม่ไหวแล้วโอ้ย
ในเวลาที่ขุนช้างและนางพิมพ์มีความสุขอยู่นั้นขุนแผนก็เดินทางมาถึง
แม่พิมพ์ แม่พิมพ์อยู่หรือเปล่า
ขุนแผนกลับจากรบทัพจับศึกก็ได้เดินทางมา
แม่พิมพ์จ๋า แม่พิมพ์
ไอ้เดี๋ยวหยุดหยุด นี่เป็นใครเนี่ย
ขุนแผน
ขุนแผนจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ่าใช่อะสิ
ถ้าเป็นขุนแผนจริงๆต้องเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อได้ทำได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
โชว์มา
โอมจะเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ
ไหนอะตัวต่อ
รออีกสิบปี
เอ้าทำไมเราต้องสิบปีอะ
ไม่เคยได้ยินเรื่องไงล่ะสิบปีต่อมา
ไม่ใช่เดี๋ยว
อะไรล่ะจะเข้าบ้าน
จะรีบไปไหนแล้ว
ก็จะเข้าบ้านนะ
ใจเย็นๆจะเข้าไปได้ไงอุ๊ยนี่ดาบฟ้าฟื้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดาบฟ้าฟื้นไหนลองชักโชว์สิ
ชักโชว์
อ่ะ โอ้ย นี่มันลมบ้าหมูเข้าหมายถึงชักดาบเออ
โอ้ไม่เอาแล้วจะเข้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
จะเข้าไปได้ยังไงเล่า
ทำไมเล่า
เข้าไปไม่ได้
ทำไม
ก็ตอนนี้ขุนช้างกับนางพิมพ์ได้เสียกันอยู่ข้างใน
ฮะ ไอ้ช้างกับไอ้พิมพ์ได้กันอยู่ข้างใน โมโหหุ่นฉุนเฉียวโมโหจนเยี่ยวแตกตา
โอ้ ย พ่อแผนไม่ต้องโมโหขนาดนั้นเลอะหมดแล้วน่ะเลอะหมดแล้ว
โอ้ขอโทษ ไอ้ช้างไอ้เพื่อนทรยศ เออเฮ้ยคราทีนาน้อย
เดี๋ยว
พ่อแผน พ่อแผนเป็นอะไร
เหยียบเยี่ยวยื่น
เหยียบเยี่ยวลื่นโอ้ระวังหน่อยสิเดินมาระวังหน่อย
คราทีนั้นคุณแผนเส
โอ้มีเดินอ้อม่
สะอื น
อ้อมเยี่ยว
ยืนถือดาบฝ่าฟืนบนเรือนใหญ่ ไม้จะฆ่าไอ้ขุนช้างที่ข้างในเออ เงือดาบไว้ คิดได้เลยไม่ฟัน ให้ยิ่งคิดยิ่งแค้นยิ่งเจ็บจิต ไม้จะบั่นชีวิตทั้งสองนั้น แล้วจับดาบฟ้าปืนขึ้นยืนยัน คิดได้ไม่ฟัน วันสงกรานต์ค่อยมาฟันให้มันตาย โอ้แม่พิมพ์ ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ตบดองลูกไหล ตรงนั้นที่ทำให้หวั่นไหว เงือดาบไว้แต่ไม่ฟัน
โอ้ย ไม่ฟันก็เลิกไปจะฟันไม่ฟัน
ต้องฟันดิไอ้ทางทำอย่างนี้ได้ยังไงเลยตัดสินใจฟันมันด้วยทันที
นั่นไง ป๊อกเก้าสองเด้ง
ได้ตลอดนะแก
แม่พิมพ์
จ๋า
อ้าวพี่แผนมาพอดีขากำลังขาดเลยอะ
หัวไอ้ช้าง ยังไงยังไงมาทำอะไร
มาชวนมาพิมพ์เล่นไป
เล่นไพ่เล่นไพ่แน่นะ แม่พิมพ์โอ้ยคิดว่าต้องตบต้องเป็นของไอ้ช้างไปแล้วแค่เล่นไพ่นะ และอะไรเนี่ย
นี่คุณ โทษนะ
อะไรนี่ใคร
รู้จักบ้านพี่แผนปะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
อ้าไม่รู้จัก ลาวทองไงลาวทองเมียพี่แผน
อ๋อหาบ้านพี่แผน
เออ
ที่เหยียบอยู่เนี่ยกระไดบ้านพี่แผนจ้ะ
เออ แล้วก็ไม่บอก อุ้ย หล่อจัง รู้เปล่าว่าคุณ คุณกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจตับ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  ขอเบอร์ได้ปะ
เอาไปไหนจ๊ะ
เอาไปให้ยาย
โอ้เดี๋ยวตบความเลยไปนู่นเลย
ตัวตัวอะไรอ่ะ
ช้าง
ช้าง ถ้ามองยังไงก็เหมือนควาย
เดี๋ยวต่อย
เดี๋ยวตบ
มาเฟีย
หลบไป พี่แผน
โอ้
อุ้ยปล่อยให้เรา ทองรอตั้งนาน อีดำนี่ใคร
หยุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
น่าเกลียดน่าชังตรงไหนคะข้าพูดความจริง
ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คร้านตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวนั่งสมอยชายตาหน้าขาวหน้ารำคาญ
กาลเกต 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 กาลเกต
เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานอีกครั้งเป็นผลดีแต่แต่งตัวนั่งน้อยชายตานั่งน้อยนั่งน้อยหน้าขาวหน้าขาว เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานอีกครั้งเป็นผลดีแต่แต่งตัวนั่งน้อยชายตานั่งน้อยนั่งน้อยหน้าขาวหน้าขาว
กาลเกต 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 กาลเกต
ขอเสียงปรบมือให้นักแสดง